นี่ไงคุณน้ำผึ้งฤทัยชนกสมปอง
นะ
พี่น้ำผึ้งเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เรื่องผิวค่ะ
ด้านอะไร อ๋อเรื่องผิวเรื่องผิวพรรณเดี๋ยวคงได้คุยกัน
ค่ะ
ผมก็ต้องคุยอยู่แล้วเพราะคุณเป็นโรคผิวหนังตามง่ามขาบ่อย
เดี๋ยวคงได้คุยกัน
พี่หนุ่มใช้คำดีปกติบ้านเราจะเรียกสังคัง
ครับ
แก้วเคยเป็นที่ง่ามคอมั้ย สิ่งที่มันพูดอะโกหกทั้งนั้นไอ้ที่มันมาพูดเนี่ยเรือจ้องเรือจ้างนะผมสอนมันบิดซ้ายบิดขวาหันนะมันโกหกทั้งนั้นแต่ไอ้สิ่งที่พี่พูดเนี่ยคือเรื่องจริง
โอ้ยหนุ่ม ฟ้าผ่ามันก็ตาย
โอ้ยตอนนี้กูตายไปแล้วล่ะ แหมมันเรื่องจริง หูพี่เนี่ยฟังกับนี่เลยไอ้เบ้าปลั๊กไฟนี่เลย
แสดงว่าเราไปที่เดียวกัน
เอาพี่ก็อยู่ห้องข้างๆดิ
อยู่ห้องก็
ห้องติดกัน
ห้องติดกัน
ไม่แต่พี่ไปอยากฟังเขาทำไมอยากรู้ว่าเขาสไตล์ไหนอะ
อยากรู้มันทำอะไรเพราะตอนแรกผู้หญิงมาเคาะห้องพี่พี่ช่วยหนูด้วยพี่ช่วยหนูด้วย
เฮ้ยพี่ป๋องจริงอ่ะ
ไม่จริง
นี่นิชาเราทำไอ้เรื่องเซ็กมาเยอะๆเนี่ยบอกเลย ถ้าฟังคนนี้เต็มๆนะ
เต็มเต็มแล้ว
โอ้โห
แต่ยิ่งกว่าที่ได้ยินในรายการเด็ก